เพราะทุกเวลาทุกนาที นะเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝัน และทุกวันก็ไม่มีความแน่นอน ขอเพียงทำใจให้พร้อม นะเพราะพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไร คำสั้นๆแต่มีความหมาย ให้พวกเราทุกคนทุกท่านได้คิดตามว่า นะเพราะพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเจออะไร เพราะฉะนั้นนะทุกเวลานาทีเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝัน ก็เพราะว่าวันเวลาเป็นสิ่งที่คาดเดาอะไรไม่ได้นั่นเอง นะไม่สามารถที่จะนะคาดหวังสิ่งใดได้แน่นอนนัก นะและทุกวันก็ไม่ได้มีความแน่นอนก็คือ เราไม่รู้ว่าชีวิตเราจะมี ลมหายใจอยู่ต่อได้อีกกี่วันอีกกี่นาทีอีกกี่ชั่วโมง ในแต่ละหนึ่งวันซึ่งไม่มีความแน่นอน นะ ขอเพียงแค่ทำใจให้พร้อมก็คือเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมพร้อมที่จะพบจะเจอ สิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นเพราะพรุ่งนี้ไม่รู้จะเจออะไรจึงมีความหมายมากกว่าที่พวกเราทั้งหลายทุกคนทุกท่านจะคิดถึง นะ พรุ่งนี้จะเจออะไรนั่นสุดแล้วแต่กรรมบันดาล นะขอเพียงเราทำใจให้พร้อม นะพร้อมที่จะเผชิญพร้อมที่จะเดินไปในวันข้างหน้าพร้อมที่จะ เจอกับสิ่งต่างๆในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง นะคาดหวังไว้มากก็อาจจะผิดหวังมาก นะ คาดหวังไว้น้อยก็จะผิดหวังน้อยนะแต่ถ้าจะไม่คาดหวังอะไรเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ในสำหรับปุถุชนคนธรรมดาอย่างเราทั้งหลายจำเป็นจะต้องมีความหวังนะแต่ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นและจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้น การเตรียมตัวเตรียมใจนะ ในหลักของทางพระพุทธศาสนานั้นเป็นอย่างไร นะการเตรียมตัวนะในหลักของพระพุทธศาสนาก็คือ 1. การเตรียมตัวให้ดีทุกสิ่งอย่าง นะทำตัวให้พร้อม พร้อมกับสิ่งที่จะมาถึงนะถ้าในหลักของพุทธศาสนาก็คือการเตรียมตัวเนี่ยก็คือการหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลการเป็นผู้รักษาศีลนะการเป็นผู้หมั่นเจริญสติภาวนานะ และ การศึกษาเพื่อเพิ่มพูนปัญญาให้ยิ่งขึ้นไปรวมแล้วคือไตรสิกขาคือสิ่งที่ควรศึกษา3อย่างศีลสมาธิปัญญานั่นเอง เพราะฉะนั้น3สิ่งเหล่านี้ถ้าเรามีพื้นฐานดีแล้วเราเตรียมตัวมาดีแล้วนะและกรรมดีกรรมชั่วนะเราเตรียมมาดีแล้วกรรมดีเราทำมาแล้วบุญเราสร้างมาแล้วนะกรรมชั่วเราละแล้วนะนั่นก็เป็นสิ่งที่หมายถึงว่าเราทุกคนทุกท่านพร้อม พร้อมที่จะเผชิญในสิ่งที่จะเจอในวันพรุ่งนี้ นะ คือวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้นะหรือแม้แต่เดี๋ยวนี้นาทีนี้วินาทีนี้ก็สามารถที่จะพร้อมเผชิญในทุกๆอย่างที่จะเกิดขึ้น ชีวิตไม่มีอะไรต้องกลัวถ้าอยู่ในกรอบอยู่ในเกณฑ์นะการเตรียมตัวเป็น สิ่งที่จะต้องรีบทำนะอย่ามัวผัดวันประกันพรุ่งเพราะอาจจะสายเกินไปและไม่สามารถที่จะถอยหลังกลับมาแก้ไขได้เพราะฉะนั้นนะตั้งอยู่ในศีลนะ ในสมาธิในปัญญานะ และหมั่นสร้างบุญและหมั่นลด การทำชั่วทั้งปวง นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้สามารถทำให้พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ที่ไม่หวาดหวั่นนะและไม่ต้องเกรงกลัวต่อสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นหรือสิ่งต่างๆที่จะมากระทบต่อจิตใจและร่างกายของเรา นะใน อนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะอาจจะเป็นชั่วโมงข้างหน้านะ เดือนข้างหน้าหรือปีข้างหน้าหรือวันต่อๆไปก็ไม่ต้องกลัวอะไรเลยชีวิตไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้อยู่ในจิตในใจและมันทำมันอยู่สม่ำเสมอ คือการเตรียมตัวก่อนตาย นะเตรียมกายก่อนแต่งนั่นเองนะในคำสำนวนที่ว่านะเตรียมตัวก่อนตายก็คือเตรียมสิ่งเหล่านี้แหละในทางของพุทธศาสนานะที่อาตมาได้กล่าวไปแล้วนะเพราะฉะนั้นจำไว้ไตรสิกขาคือสิ่งที่ควรศึกษา3อย่างคือศีลนะสมาธิและปัญญานะและก็โอวาท3อย่าง ของพระพุทธเจ้าก็คือนะมันทำความดีนะละกรรมชั่วและก็มันเจริญสติภาวนา นั่นเอง ศีลสมาธิปัญญาเป็นเครื่องที่จะ ประคับประคองและเป็นภูมิต้านทานทุกสิ่งอย่างทำให้เรากล้าเผชิญ ในสิ่งต่างๆที่จะมากระทบได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวนะเพราะพรุ่งนี้เราไม่รู้จะเจออะไร ทำวันนี้ให้ดีนะเตรียมตัววันนี้ให้ดี นะเตรียมทุกสิ่งอย่างไว้ให้พร้อมเมื่อถึงเวลา มันมาถึงเราก็จะได้ไม่ต้องวิตกกังวลและไม่ต้องกลัวว่าสิ่งใดจะตกบกพร่องไป ชีวิตก็จะมีแต่สิ่งที่ดีในภพนี้และภพหน้านั่นเอง ก็เป็นคุณธรรมหลักธรรมง่ายๆ สำหรับใช้ชีวิตประจำวันนะ เพราะฉะนั้นฝากญาติโยมไปพิจารณาและนำไปปฏิบัตินะเพื่อให้ได้ผลยิ่งๆขึ้นไป ขอความสุขความโชคดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนก็เจริญพร